สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เรามาวาดรูป Hello Kitty ด้วยกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็วาดดอกไม้บนหัวของคิตตี้ก่อนค่ะ มีแฉกทั้งหมด ห้า แฉกนะคะ วิดีโอนี้นะคะ พี่บีพยายามอธิบายอย่างละเอียดแล้วก็วาดช้าสุดๆเลยค่ะ เพื่อให้น้องๆที่เพิ่งหัดวาดกันนะคะ วาดได้กันด้วยต่อมาหูของคิตตี้นะคะ จะอยู่ข้างๆดอกไม้หูหนึ่งค่ะ อีกหูหนึ่งก็ลากยาวถัดไปค่ะ จะออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อมาเรามาวาดหน้าให้คิตตี้กันค่ะ โดยเป็นหน้ากลมๆลีๆนะคะเสร็จแล้วมาวาดตาทั้งสองข้างของคิตตี้กัน โดยจะห่างจากแก้มของเธอประมาณนึงค่ะ กะกันคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ตาของคิตตี้นะคะ ก็จะเป็นทรงวงรีค่ะ ตั้งขึ้นนะคะ สีดำ มาวาดและระบายกันเลยค่ะอีกข้างหนึ่งก็กะให้เท่ากันนะคะ วาดเหมือนกันเลยอันดับต่อไปก็จะเป็นหนวดของคิตตี้นะคะ อยู่ข้างแก้มข้างละสามเส้นค่ะ ซึ่งอยู่ระดับเดียวกับลูกตานะคะ เรามาขีดร่างกันไว้ก่อนเลยค่ะได้แล้วคราวนี้มาลงรายละเอียดให้เส้นของเรากันเลย โดยปลายของเส้นนะคะ จะต้องเป็นมนๆนะคะ ถึงจะเป็นคิตตี้ ไม่เป็นแหลมนะคะวาดแบบเดียวกันทั้งสองข้างเลยค่ะ ต่อมาจมูกของคิตตี้นะคะ เขาจะอยู่กึ่งกลางระหว่างตาค่ะ และต่ำลงมาตรงตาด้านล่างนะคะ ส่วนหัวเสร็จแล้วเรามาต่อที่ช่วงตัวกันเลยค่ะ โดยตัวของเขานะคะ จะต่ำลงมาจากลูกตาค่ะ สองข้างเลย อยู่ด้านในของลูกตานะคะ ระดับเดียวกัน เราก็ขีดยาวลงมาเลยนะคะ แล้วก็โค้งงอให้เป็นขาของเธอค่ะ วาดแบบนี้ทั้งสองข้างเลย ต่อมานะคะ เราจะขีดเส้นเป็นกระโปรงของเธอกันค่ะ อยู่ระดับบนขานิดหน่อย ตามด้วยคอเสื้อด้านบนของเธอค่ะ จะขีดเป็นครึ่งวงกลม สุดท้ายนะคะ เราจะมาวาดแขนให้คิตตี้กันค่ะ โดยจะเริ่มจากมุมระหว่างคอและหัวนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ขีดลงมาเลย แล้วก็ตามด้วยมือของเธอนะคะ เป็นหยักๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ขีดเส้นคั่นระหว่างเสื้อกับมือด้วย วาดตามนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ โดยเริ่มจากมุมคอค่ะ ยาวลงไปเป็นมือเหมือนเดิมเลย ขีดเส้นคั่นให้เธอด้วย สุดท้ายนะคะ แต่งเติมรายละเอียดกันให้เรียบร้อยค่ะ โดยดอกไม้นะคะ เราจะเติมหยักให้มีความคมมากขึ้นค่ะ ถึงจะเป็นคิตตี้ของแท้ วาดเสร็จแล้วก็ลงสีกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Hello Kitty สุดน่ารักของเรา เป็นยังไงบ้างคะ วาดได้กันไหมเอ่ย สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bee Cute ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ